สำหรับข้อ เก้า ก็จากการสอบถามครอบครัว N ครอบครัวเนี่ย รายได้ต่อเดือนเนี่ยก็คือตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทนะ แล้วก็ได้ข้อมูลตามตารางเนี่ย ก็คือครอบครัวที่หนึ่งก็รายได้ เอ็กซ์ หนึ่ง รายจ่าย วาย หนึ่ง ครอบครัวที่สองก็รายได้ เอ็กซ์ สอง รายจ่าย วาย สอง ครอบครัวที่สามก็รายได้ เอ็กซ์ สาม รายจ่าย วาย สาม เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงครอบครัวที่ n แล้วเขาก็ให้ x bar y bar มาให้ แล้วก็บอกว่าสมการเส้นตรงใช่ป่ะ เป็นสมการเส้นตรง แสดงความสัมพันธ์ระหว่างรายจ่าย y แล้วก็รายได้ x แล้วก็ไปตัดแกน y ที่จุดศูนย์ลบสาม คือเราก็ต้องมาดูกันว่าอะไรคือตัวแปรอิสระอะไรคือตัวแปรตาม ถ้าเขาให้รายได้ตรงนี้มาเนี่ย รายได้ตรงเนี้ยจะเป็นตัวแปรอิสระ และโจทย์ถามอะไร ถ้าโจทย์ถามรายจ่ายโดยประมาณเป็นเท่าไหร่ แสดงว่ารายจ่ายก็คือตัวแปรตาม โจทย์ถามอะไรอันนั้นก็คือตัวแปรตามนั่นเองใช่ไหม เพราะฉะนั้นรายได้ x ก็คือตัวแปรอิสระ y รายจ่ายก็คือตัวแปรตาม คราวนี้ก็มันก็จะต้องเป็นสมการ y เท่ากับ a บวก bx ใช่ป่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ คราวนี้เขาบอกว่าเส้นตรงเนี่ยมันตัดแกน y ที่จุดศูนย์ลบสาม ไอ้ตัวเนี้ยจะทำให้เรารู้ว่า a เนี่ยก็คือลบสามนั่นเอง ตอนนี้เรารู้ตัวแปร a มาแล้วว่ามีค่าเป็นลบสาม ก็ต้องไปหาตัวแปร b ตัวแปร b นี่หามาจากอะไร ก็หามาจาก x bar y bar ไง จริงๆแล้วก็ x bar y bar เนี่ยมันเกิดมาจากการเอาครอบครัวที่หนึ่งติดสมการที่หนึ่ง ครอบครัวที่สองติดสมการเบอร์สอง ครอบครัวที่สามติดสมการเบอร์สาม เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงครอบครัวที่ n ติดสมการที่ n เอาสมการที่หนึ่งบวกสองบวกสาม บวกไปเรื่อยๆจนถึงสมการที่ n แล้วก็หาร n เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ แบบนี้ออกมา ลบสามเนี่ยจะบวกกัน n ตัว แล้วก็ถูกหารด้วย n b ตรงนี้ก็ดึงตัวร่วมออก ข้างในวงเล็บก็จะเป็น x หนึ่ง x สอง x สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง xn ทั้งหมดถูกหารด้วย n ก็จะเกิด y bar ขึ้นมา เท่ากับ ลบสาม บวก b x bar คราวนี้ให้ x bar คือ สิบสอง ให้ y bar คือ ห้า แทนค่าเข้าไป ก็ทำการคิดเลขกันออกมานะ เราจะได้ b ออกมา ก็คือ สองส่วนสาม คราวนี้ก็รู้ละ มันคือสมการ y เท่ากับ ลบสามบวกกับ สองส่วนสาม x นั่นเอง คราวนี้โจทย์เนี่ย ให้รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ว่าเวลา แทนตัวเลขใน x เนี่ย x มันหน่วยเป็นพันบาทใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็จะต้องแทนด้วยเลข สิบห้า ก็ทำการคิดเลขกันออกมา เราจะได้ค่า y ออกมานะ เป็น เจ็ดพัน บาท ก็คือได้ได้เจ็ดนะ หน่วยเป็นพันบาท หรือ เจ็ดพัน บาทนั่นเอง